สวัสดีครับ เปิดไพ่ดูดวงกับ Ton Gomoot ขอต้อนรับผู้ติดตามและผู้รับชมทุกท่านเลยนะครับ ทั้งผู้รับชมที่ support ต้นเสมอมา แล้วก็ผู้รับชมที่เข้ามาใหม่ ขอต้อนรับทุกท่านเลยนะ คลิปนี้เรามาเปิดไพ่ดูดวงกันในหัวข้อ ความหวังดีที่คุณให้ผู้คนไปนะ่ะ จะนำพาสิ่งดีๆ อะไรบ้างมาให้คุณนะ มาดูเลยครับ ความหวังดีที่มอบให้ผู้คนนั้นน่ะ จะนำพาสิ่งดีๆอะไรมาให้คุณนะครับ เพื่อนฝูง กัลยาณมิตร หัวหน้านะครับ ทีมของคุณนั้น จะให้คำแนะนำ คุณเป็นอย่างดี จะ support สนับสนุนคุณเป็นอย่างดีนะครับ ไม่ว่าคุณจะทำอะไร ไม่ว่าคุณจะติดตรงไหนนะ แล้วก็ โชคลาภเนาะ โชคลาภเนี่ยมา แน่ๆนะครับ โชคลาภเนี่ยมาแน่ๆ ค้าขายกำไรงามนะครับ เสน่ห์ เหลือร้ายนะครับ เสน่ห์แรงมากๆ เสน่ห์แรงมากๆ หาเงินเก่งมากๆนะครับ ทีนี้ด้วยความที่ว่าเป็นคนที่หาเงินเก่ง แล้วก็เสน่ห์แรงอย่างเงี้ย เมื่อได้ไพ่ใบนี้มาเนาะ คุณเป็นคนที่อารมณ์ดีแหละ คุณจะ ได้ตังค์มาแล้วคุณจะรู้สึกอารมณ์ดี อยากจะเปย์นั่นเปย์นี่ให้ตัวเองนะครับ จะบอกว่า เปย์ให้ตัวเองอะเปย์ได้นะ แต่รู้จักบรรยะบรรยังด้วยนะครับ บางทีเราต้องมีสติในการใช้จ่ายนะครับ เพราะว่าคุณอะ ถ้าเปย์ให้ตัวเองเนี่ยยิ่งพอใจเนี่ยเปย์ไม่อั้นเลยนะครับ ก็ นะเราหาเงินได้เยอะ สิ่งที่คุณจะหมดเงินไปเยอะก็การเปย์ให้ตัวเองนี่แหละ ดูตังค์ในกระเป๋าด้วยนะครับ แล้วก็นะ โอ้โห โชคลาภไม่ขาดสาย <laughs> โชคลาภไม่ขาดสาย เงินทองนี่ไหลมาเทมาเลยเนาะ ทำอะไรก็สำเร็จ นะทำอะไรก็สำเร็จ ค้าขายกำไรงามนะครับ ทำธุรกิจเนี่ยกำไรงาม ทำอะไรก็สำเร็จทั้งนั้นนะครับ งาน ถ้าเป็นงานประจำ ได้รับมอบหมายให้ทำงานอย่างต่อเนื่องนะครับ มอบหมายงานให้อย่างต่อเนื่อง แล้วถามว่าทำได้ดีไหม ทำได้ดีมากนะครับ ถึงจะโดนมอบหมายงานไว้เยอะ แต่ก็ทำได้ดีเกินคาดนะครับ เนี่ย โอ้ จะนำมาซึ่ง การอุปถัมภ์ค้ำชูจากผู้ใหญ่ จะมา ซึ่งความ support จากผู้ใหญ่นะครับแล้วในขณะเดียวกันตัวคุณนั้น ก็จะมี ช่องทางการหารายได้ที่มากกว่า1ช่องทางเนาะ แล้วความสามารถของคุณเนี่ย ต้องยอมรับเลยว่า เดี๋ยวคุณจะได้มีความสามารถที่หลากหลาย มีความรู้ความสามารถหลายด้านนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุยืนยาวนะครับ ยกเว้นแต่ว่าคุณจะอายุเยอะแล้วนะครับก็จะมีอาการป่วย อด ตามอาการของโรคคนแก่นะเนาะ เล็กๆน้อยๆนะครับ แต่แข็งแรงอายุยืนยาวแน่นอนนะครับ ความหวังดีของคุณนี่มอบแต่สิ่งดีๆให้กับผู้คนใช่ไหมอันนี้ส่งถึงได้ดีขนาดนี้นะ เนี่ย จุดสูงสุดก็ขึ้นไปอยู่ได้นะ ผู้นำสูงสุดจุดสูงสุดก็ขึ้นไปเป็นได้ขึ้นไปอยู่ได้ แล้วก็ ใบนี้ยิ่งตอกย้ำเลยว่าคุณเป็นคนที่มีความ ปรารถนาดีกับผู้คนมีความหวังดีต่อผู้คน มีความรักมีความหวังดีปรารถนาดีต่อผู้คนอย่างไม่ต้องสงสัยเลยนะครับไพ่ใบนี้ขึ้นมาให้คุณเนี่ย วันหนึ่ง จุดสูงสุดของสายงาน จุดสูงสุดของที่นั้นๆคุณก็ขึ้นไปได้ไปเป็นได้ แล้วทีนี้ ไม่ได้โดดเดี่ยวหรอกนะ จะมีหุ้นส่วน จะมี partner จะมีผู้ร่วมทางเนาะมีกัลยาณมิตรที่ มีแนวคิดไปในทางเดียวกับคุณเข้ามาเพื่อส่งเสริมให้ได้ดีไปด้วยกัน น่าชื่นใจจริงๆนะครับ โอกาสพลิกร้ายกลายเป็นดี โอกาสสำคัญในชีวิต อะไรที่ซบเซาอะไรที่ไม่เข้าท่า จะกลับมาดีนะครับ อะไรที่มันเคยดีแล้วมันซบเซาอ่ะเดี๋ยวจะกลับมาดีนะครับอันนี้ส่งดีจริงๆเนาะความหวังดีของคุณที่มอบให้กับผู้คนเนี่ยไม่เคยเสียเปล่าจริงๆเนาะ การช่วยเหลือครั้งสำคัญก็มีให้โอกาสพลิกร้ายกลายเป็นดีก็มีให้คุณอยู่เสมอนะครับ ผลของการกระทำ ทำดีได้ดีล้วนๆเลยนะครับ ครบเครื่องเนาะ ครบเครื่องจริงๆ ทั้ง ผู้ support ทั้งเงินทองทั้งโชคลาภ การงานก็สำเร็จ ความรู้ ก็มานะครับ การก้าวหน้าก็มีนะครับเสน่ห์ก็มีการช่วยเหลือครั้งสำคัญก็มี จบจากของ ที่มันควรจะจบ มีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่ด้วยจบจากของที่ควรจะจบจบแล้วไปเริ่มต้นใหม่อะไรที่ไม่ดีอะไรที่ทำไปแล้วไม่เข้าท่า คุณจะตัดจบได้แล้วก็ไปเริ่มใหม่นะครับ ไม่ลำไรไม่ฟูมฟายด้วย ดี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 มากดีมาก เป็นอย่างนี้ดีมากนะครับ เนี่ยความเจริญรุ่งเรืองมารอแล้วนะครับ มีความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตแล้วเทวดาอวยพรอวยชัยด้วยแสดงว่า สิ่งที่ทำให้กับผู้คนนี้เป็นของดีมากๆนะครับ ใครไม่เห็นแต่ สิ่งที่ไม่ใช่คนเขามองเห็นนะครับเขารับรู้นะ นี่ไง โอ้โห ฉลาดรู้เท่าทันคนช่างสังเกต ค้าขายสำเร็จอย่างรวดเร็วนะครับทำธุรกิจสำเร็จอย่างรวดเร็วนะครับ โอ้ มีความกตัญญูรู้คุณ มีความ เมตตา ต่อผู้คนนะครับ ความสามารถก็หลากหลายด้วย ดีมากๆดีจริงๆนะครับดีจริงๆ ครบเครื่องแล้วเนี่ยครบเครื่องจริงๆไม่มีที่ติไม่มีที่ตำหนิเลยนะครับ นี่ไง อายุยืน โชคลาภก้อนใหญ่นะครับโชคใหญ่หล่นทับนะครับโชคใหญ่หล่นทับก็เป็นได้ตั้งแต่ ทรัพย์สินของมีค่ามรดกโอกาสดีๆในชีวิตที่ไม่ค่อยมีใครได้เนาะแต่คุณจะได้นะครับ บั้นปลายนะบั้นปลาย บอกไว้เลยว่าเป็นคนแก่ที่ร่ำรวยแน่นอนเรื่องการหาเงินเนี่ยหาเงินเก่งมากหาเก่งแล้วก็เก็บเก่งด้วยนะ ทำธุรกิจกำไรเป็นกอบเป็นกำทำงาน ก็เก็บเงินได้เก่งนะครับ ทำอะไรก็ปังทำอะไรก็สำเร็จนะครับ ไม่ต้องห่วงนะเรื่องสุขภาพนี่หายห่วงเลยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นอานิสงส์ดี แบบสุดๆเลยแล้วกันเนาะของที่คุณทำไปแล้วไม่เข้าท่าก็จะได้จบจาก สิ่งนั้นแล้วก็ไปเริ่มต้นสิ่งใหม่ที่มันเจริญรุ่งเรืองมากกว่า ดีสุดๆเลยครับดีที่สุดเลยดีที่สุดเลย ชื่นใจกับคุณจริงๆนะครับ เป็นคลิปที่ดีมากวันเนี้ย เดี๋ยวนะ วันนี้วันที่16ตอนนี้ยังไม่บ่าย 3เลยตอนนี้เพิ่งเที่ยงกว่า โชคใหญ่หล่นทับ เอาแล้ว โชคใหญ่หล่นทับ ผีผู้หญิงให้โชค ภูตผีที่เป็นผู้หญิงให้โชค แล้วแต่วาสนา บอกได้แค่นี้นะครับแล้วแต่วาสนาบอกได้แค่นี้ โอกาสโชคใหญ่หล่นทับแล้วก็ผีผู้หญิงให้โชค ตะเคียน หรือผีอย่างอื่นก็ได้ที่เป็นผู้หญิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงให้โชคนะครับ ประมาณนี้นะครับ มาไพ่อยากแนะนำหรืออวยพรอะไรให้คุณนะครับ ทุกอย่าง สำเร็จได้ด้วยความตั้งใจจริง ศัตรูคนที่ไม่หวังดีต่อคุณจะแพ้ภัยไปเอง ความอดทน ขอให้สูงกว่าคนทั่วไปเข้าไว้ ขอให้มีความอดทนเข้าไว้ พยายามเข้าไว้นะครับ ลำบากแค่ไหนอย่าไปย่อท้อ อย่างที่บอกไปทุกอย่างสำเร็จได้ด้วยความตั้งใจจริงนะครับ ได้อย่างที่คุณต้องการ ได้อย่างที่คุณคาดหวัง ทำยังไงได้อย่างนั้น เสน่ห์แรงมากๆ แต่ก็อย่าลุ่มหลงกับอะไรที่ทำให้เสียเงินเปล่า เสียเวลาเปล่า แล้วกัน ความสำเร็จทุกอย่างมารอคุณอยู่ อย่าไปลุ่มหลงกับกิเลส อย่าไปลุ่มหลงกับความอยาก อย่าไปลุ่มหลงกับแสงสี ได้อะไรดีๆมา ก็อย่าไปลุ่มหลงให้มันมาก ให้มีสติเข้าไว้ ให้โฟกัสไว้ว่าเราจะเป็นคนแก่ที่ร่ำรวย ให้โฟกัสตรงนี้ดีกว่า ระหว่างทางมีความสำเร็จที่ทำให้คุณตื่นตาตื่นใจแน่นอน ที่อาจทำให้คุณลุ่มหลงได้นะครับ อย่าไปติดกับดักของมันนะครับ ให้มีสติรู้สึกตัวนะครับ อย่าลืมว่าเราจะเป็นคนแก่ที่ร่ำรวยนะครับ ชีวิตนี้คุณอายุยืนยาวแน่นอน เพราะฉะนั้นจะแก่ทั้งทีขอให้แก่อย่างร่ำรวยแล้วกันนะ เป็นคนแก่ที่ร่ำรวยตามดวงที่ขึ้นมาแล้วกัน ความสำเร็จระหว่างทางอย่าลุ่มหลง อย่าไปติดกับดักของมันนะครับ ทุกอย่างที่คุณต้องการคุณทำได้ด้วยความตั้งใจจริง ทำยังไงได้อย่างนั้น ไพ่ก็บอกว่ารอให้เป็นนะครับ ให้มีความอดทน ให้มีความพยายามที่สูงกว่าคนทั่วไป แล้วก็อย่าลุ่มหลงกับของที่ทำให้เสียเวลาเปล่า เสียเงินเปล่านะครับ มันแค่ของระหว่างทางนะครับ โอ้ เป็นคลิปที่ดีมากๆเลย <laughs> เป็นคลิปที่ดีมากๆเลย สุดยอดนะครับ ลั่นกระดิ่งเรียกทรัพย์ให้คนดูแล้ว มาจนถึงตรงนี้ต้นกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับ ที่สละเวลามารับชมผลงานของต้นนะกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยสำหรับการรับชมโฆษณากันขอสุดแตงอย่าให้ลำบากตัวเองนะครับแค่เข้ามารับชมผลงานของต้นนี้ก็ขอบพระคุณอย่างยิ่งแล้วครับ ที่สำคัญขาดไม่ได้เลย ทุกคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจต้น ทุกคอมเมนต์ที่มาแชร์เรื่องราวของท่านให้เป็นวิทยาทาน ชื่นใจที่สุดเลยครับ วันนี้วันดีนะ บางท่านอาจจะได้โชคลาภจริงๆก็ได้นะครับ เนี่ยวันนี้ประธานในการเปิดไพ่ก็ท่านพระพิฆเนศซะด้วยสิเนาะสำเร็จเด่นดัง มีชื่อเสียงสมปรารถนาอยู่แล้วนะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ